ข่าวทหารค่ะ หน่วยทหารในพื้นที่ต่างๆยังคงช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ที่โรงเรียนบ้านสำราญหินลาด ตำบลกุดกว้าง อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น กำลังทหารจิตอาสากรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชไชย พร้อมด้วยทหารจิตอาสามณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา ร่วมกับสโมสรโรตารี่ มิตรภาพขอนแก่น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จังหวัดขอนแก่น อาสาสมัครกิจการพลเรือน ส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมโครงการทำดีเพื่อน้อง ช่วยเหลือปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนาพื้นที่ทำความสะอาด และทาสีสนามเด็กเล่น โดยมีนายสุภชัยลีเขาสูง ปลัดจังหวัดเป็นประธาน กิจกรรมทาสีเครื่องเล่นสนามต่างๆ มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อช่วยซ่อมแซมเครื่องเล่นสนามของเด็กๆ ให้มีความสวยงาม สร้างบรรยากาศในการเล่น และการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ได้มีความสวยงามน่าเล่น ทำให้เด็กๆมีความสุขมากขึ้น ถือเป็นการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น ซึ่งในการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้นะคะ แน่นอนว่าเพื่อให้เด็กๆได้มีความสุขในการเล่น ซึ่งจะส่งเสริมการออกกำลังกาย พัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจสังคม และสติปัญญาแบบองค์รวม อย่างเต็มศักยภาพ โดยเฉพาะพัฒนาการทางด้านร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยอย่างรวดเร็ว นับเป็นกิจกรรมดีๆ ที่ช่วยสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปันบนแผ่นดินไทย